สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับมาเจอกันอีกทีกับช่อง ไอ Smile I am ไอจอยพาเที่ยวนะครับ ก็เช้านี้ก็ตื่นแล้วเรียบร้อยกับนู่นคู่ใจ ยอดเขาบนเกาะช้างนะครับเป็นฉากด้านหลังตรงนี้ก็คือ ป่ามะพร้าวที่เดิมนะครับคือมาทีไรก็จะมาพักมานอนที่นี่นะครับ เนื่องจากราคามันถูกและอีกอย่างก็ บริการเขาก็ประทับใจเป็นกันเองนะครับปล่อยเราอิสระนะครับไม่วุ่นวายเงียบสงบนอนหลับสนิทครับสบาย นะฮะ ก็เช้านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ตื่นขึ้นมาแล้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ วันที่สอง ใช่วันนี้ก็วันที่สองนะครับเดือนสิงหาคมนะครับหกหกฮะปีหกหก ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหาดหินนะครับ หาดหินที่ อยู่ตรงชายหาดเกาะช้างนี่แหละตรงจุดพัก รถหรือว่าตรงป่ามะพร้าวนี่นะฮะตรงจุดกลางเต็นท์นี่นะครับ ไปครับเดี๋ยวขอสลับหน้ากล้องก่อนนะ ก็เหมือนเดิมครับคู่ใจนู่นจอดอยู่นู่นนะครับ ไปครับมาแล้วสลับหน้ากล้องมาแล้วก็ นู่นนะครับคู่ใจนู่นก็เกาะช้างนะฮะ เป็นภูเขาสูงนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรง หาดหินนะครับ วันนี้ก็มีรถมาจอดนอนอยู่นะสองคันสามคันแต่อีกคันหนึ่งเขาไปแล้วว่างั้นจอดอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่เลย นี่เขาก็ทำเป็นศาลา ศาลา กระท่อมน้อยกระต๊อบน้อยศาลานะครับศาลานั่งพักนั่ง ดื่มกินนอนได้อะไรได้นะครับเป็นศาลา มีเตียงนะครับมีจุดนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตรงนี้เราจะหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ตกดินนะตรงทะเลพอดีเลย วิวสวยครับวิวสวย นะครับ อ่านี่เลยครับทางลงนะฮะ ก็ก็จะเกลี่ยหินไว้เป็นทางเดินลงไปนะครับอันนี้คือทางเดินลงไปเป็นเป็นหินก้อนเล็กๆครับก้อนไม่ใหญ่คนก็สามารถลงเล่นน้ำอะไรได้นะครับ อ่าถ้าเรามองขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือจุดนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับตกทะเล นะครับประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับวิวสวยไหม ตามภาพนี้เลยนะครับไม่ ไม่ได้เดินนานแล้วฮะไม่ได้เดินมา ถ่ายทำหรือว่าเดินไม่ได้ไม่ได้เดินมาดูชมหรือว่าจุดนี้นานแล้วนะครับ วันนี้เมฆเยอะครับมีเมฆท้องฟ้ามีเมฆครับ เมฆเยอะมาก อ่าก็มีลมเย็นสบายครับประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินลงไปดู กรวดก้อนหินนะครับ เอ๊ะปกติตรงนี้เขาจะมี บันได นะฮะ นี่นะครับ ก็จะทำเป็นเขื่อนไว้อย่างนี้ปกติตรงนี้เขาจะมีบันไดนะครับ แต่นี่นี่บันไดบันไดตรงนี้มันมันมันหักมั้งเนี่ย บันไดมันจะพาดจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับแล้วก็มี ราวบันไดอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติตรงนี้มันจะเป็นบันไดนะครับบันไดตรงเนี้ย โอเคครับ ไป เดินชมหาดหินกันครับ หาดหินนะไม่ใช่หาดทรายนะ ถ้าเป็นหาดทรายต้องเป็นหาดทรายขาวหรือหาดชัยเชษฐ์นะครับหรือหาดไก่แบ้นะครับ เป็นหาดทรายอันนี้เป็นหาดหินนะฮะ หินก็เขาเกลี่ยหินก้อนใหญ่ๆออกเหลือไว้แต่หินก้อนเล็กๆนะครับ หินก้อนเล็กๆแล้วก็ มันจะเดินไม่เจ็บเท้านะ เดินไม่เจ็บเท้าไม่อะไรส่วนหินก้อนใหญ่ก็เนี่ยฮะเขาจะเกลี่ยออกไว้สองสองฝั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับทางเดินลงมานะครับทางเดินลงขึ้นลงนะครับ โอ้นี่ครับสวยครับ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ เช้าเช้า ตอนนี้ก็หกโมงนะครับหกโมงประมาณหกโมงยี่สิบนาทีหกโมงสิบนาทียี่สิบนาที นะครับ น้ำทะเลก็ลงนะครับเมื่อคืนน้ำทะเลขึ้นสูงมากจนถึง ไอ้นี่เลยนะครับถึงสันเขื่อนนะครับถึงเขื่อนตรงที่เขาทำเขื่อนกั้นไว้ไม่ให้อ่า น้ำทะเลเซาะที่ดินของเขานะครับ เมื่อคืนน้ำขึ้นถึงนู่นเลยนะ อืม สวยครับสวย อ่ะไป เดี๋ยวเราเดินดูฮะว่าจะเจออะไรมั่ง เออ นี่อะไรเนี่ย ปะการังเหรอหรือว่าไม้ นู่นนะฮะยาวไปเป็นเหมือนท่อนไม้นะครับ เหมือนหิน เรื่องไม้กลายเป็นหินปะหรือว่ายังไง อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง เราไม่ใช่นักธรณีวิทยาเอ้ยนักธรณีวิทยา <laughs> โอเค เออเปลือกหอย มีหอยมีหินอ๋อมีปลานะครับมีปลาตัวเล็กๆมีปูด้วย อ่ะ นี่นะครับมีปูด้วยเห็นปูนะ เออ นะเห็นปูใช่ไหมฮะปู นี่นะครับปู อ่ะมีหอย โอ้ หอยฝังดินหอยมันน่าจะตายแล้ว อืม นี่ก็เป็นหาดหินนะครับ เป็นหาดลงไปยาวลงไปเลยนะฮะ โอ้มีปลาด้วยฮะ มีปลา <laughs> มีปลา มีปลา มี นะครับ เนี่ยนะฮะ ปลา <laughs> โอ้นะครับ มีปู มีปู มีปลาครับ เป็นธรรมชาติมากนะครับ ที่เกาะช้างนี่ใคร อ่ายังไม่เคยมานอนหรือว่าใครยังไม่ถึงมาแล้วก็ยังไม่เคยสำรวจนะ เป็นธรรมชาติมากครับ แต่ถ้าเราจะมาเที่ยวหรือว่ามาเดิน หรือว่าจะมาพักผ่อน แบบ เหมือนกับพัทยาเหมือนอะไรเงี้ย ไม่ต้องมาดีกว่าครับ เพราะว่าที่พัทยาเนี่ยเขาจะสะดวกสบายมากกว่า แล้วก็ของกินหรือว่าของอะไรมากกว่า แต่ถ้าใคร อยากจะมานะครับ ใครอยากจะมาใครอยากจะ เอ่อเที่ยวนะครับ เที่ยวในเชิงธรรมชาติ นะครับ ก็สลับรถก็มานิดนึง ก็ใครอยากจะมานะครับ ใครอยากจะมาเที่ยวในเชิงนิเวศหรือว่ามาเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ ที่เกาะช้างนี่คือ มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ มาแล้วไม่ผิดหวังเลยนะครับ ก็ คือเขาเป็นธรรมชาติ ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ยังเป็นธรรมชาติอยู่มากพอสมควรนะครับ ก็ ที่สุดแล้วก็อยู่ที่พวกเราเรากันนี่แหละครับต้องช่วยกันดูแลรักษานะ ก็คือประเทศไทยนี่ เป็น มันมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบ แบบธรรมชาติก็มี และธรรมชาติที่สวยงามไม่ได้ตกแต่งมากมายนะครับ แล้วก็จะมีแบบธรรมชาติที่ ที่ แบบธรรมชาติจ๋าเลยขึ้นยูเนสโกเลยอย่างนี้ก็ก็มีเหมือนกันนะฮะก็อยู่ที่เราต้องการเที่ยวแบบไหน แต่ถ้าต้องการเที่ยวแบบสุขสบายแบบ สวยงามติดหรูแบบนี้ก็ผมแนะนำเป็นภูเก็ตหรือพัทยา นะครับ หรือ ในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยนะฮะจะเป็น มันจะมีทั้งแหล่งช้อปปิ้ง นะครับ มันจะมีทั้งแหล่งช้อปปิ้ง มีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต มีทั้งร้านอาหารหลากหลายสไตล์ นะครับ แล้วก็มีผับบาร์เหล้าเบียร์บุหรี่อะไรพวกนี้แล้วแต่แล้วแต่ใครจะชอบอะครับ ถ้าใครชอบแบบสไตล์ไหนนะ แต่ถ้าธรรมชาตินี่ผมแนะนำเลย ใคร รักสงบนะครับ ใครรักสงบ ชอบอ่าเงียบๆชอบธรรมชาติ ชอบ อ่าทะเล ป่าไม้ภูเขา นะครับ ก็แนะนำได้ครับก็คือ เกาะช้างนี่ครบนะครับ เกาะช้างนี่ครบมาก มีภูเขานะครับ ด้านหลัง มีทะเลนะครับ มีทะเล มีชายหาด มีสถานที่พักผ่อนราคาถูกๆ เงียบๆ ไม่ใช่แค่ไม่แค่ไม่ไม่ใช่แค่เฉพาะไอ้จุดกลางเต็นท์นี่นะ ที่ราคามันถูกนะฮะก็มีหลายที่นะครับ อย่าง อย่างอยู่ด้านหลังผมนะฮะ ตรงชะง่อนชะง่อนเขาออกมาเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงชะง่อนเขาออกมาตรงนี้ก็คือ เป็นห้องเช่าที่ผมเคยพาครอบครัว นะครับ ที่ผมเคยพาครอบครัวมาเช่า มันก็ไม่แพงไม่แพงเลยฮะห้าร้อย ห้าร้อยหกร้อย ถ้า หลังใหญ่อยู่ได้หลายคนหรือว่า สองเตียงสามเตียงก็เจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ ไม่แพงไม่แพงเลยนะครับ ส่วนวันนี้ที่ลูกค้าพาพาลูกค้ามาก็ บ้านทั้งหลังนะ บ้านทั้งหลังก็แค่พันเดียว นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่ง ฝั่งท่าเรือนะครับ ไม่อันนี้คือมันฝั่ง อ่าฝั่งทางทิศใต้ของของเกาะช้าง ฝั่งหาดทรายขาวนะพูดง่ายๆข้ามเขามา แต่ถ้าฝั่งท่าเรือนี่มันจะเป็นฝั่งทางทิศเหนือนะครับ ฝั่งทางทิศเหนือของท่าเรือมันจะ จาก จากแผ่นดินใหญ่ขึ้นมาเกาะช้างเนี่ย มันจะขึ้นมาทิศเหนือของเกาะนะฮะ ก็ลูกค้าอยู่ฝั่งนู้นแต่เมื่อคืนเนี่ยผม ผมมานอนที่นี่นะครับ พอดีก็ ที่นู่นมันหาที่พัก มันก็มีครับ แต่ว่าเราไม่ชินเราผมผมมาเกาะช้างผมไม่เคยนอนฝั่งนู้นเลยมีแต่ข้ามนอนมานอนฝั่งนี้ แล้วก็นัดลูกค้าเอาว่าใช้รถเวลาไหนอะไรยังไงก็ค่อยมานะครับ ก็เนี่ยนะครับดูความสวยงามของเกาะนะ คือเรา ไม่ต้องไม่ต้องบิ้วไม่ต้องเมคอะไรมาก เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะธรรมชาติเลย นี่ก็ภูเขานะฮะเขาบนเกาะช้างนะครับ ธรรมชาติเลย อ่ะสวยงามธรรมชาติที่สวยงามตาม ตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะฮะ พอเรามาเนี่ยเราก็ไม่ได้มาทำลายนะครับ เราก็มาเยี่ยมชม อ่าจุด ที่มันเป็นธรรมชาติที่ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็ ส่วนเรามาก็มาหมั่นดูแลเอาแล้วกันนะครับ นะ ส่วนเรามาเราก็มาหมั่นดูแลดูแลรักษาถึงเราจะมาเที่ยวในเชิงนิเวศในเชิงธรรมะ เราก็มาหมั่นดูแลรักษาอย่าทำลายเขานะครับอย่าทำลายอย่าทำทำสิ่งปฏิกูลทำสิ่งสกปรกขยงขยะอะไรอย่างนี้เราก็อย่าทำลายนะครับ นี่นะฮะปูปูเพียบเลยนะครับ นะไปเดี๋ยวขอสลับหน้ากล้องดูปูให้นะฮะ อ่าจะเห็นปูไหมนี่นะครับปู ปูตัวเล็กๆฮะ มันคือ แหล่งอนุบาลเลยแหละ แหล่งอนุบาลอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโขดหินเป็นอะไรเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กๆตัวเล็กๆเขานะครับ เกิดเป็นเป็นเป็นแหล่งอนุบาลอย่างดีเลยนะครับจะเห็นปูนะฮะปูปูเล็กๆปูเล็กปูน้อยเยอะมาก ตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำขึ้นมาเนี่ยจะมีชาวบ้านนะครับ อ่าเดี๋ยว ตรงนี้นะครับถ้าถ้าน้ำขึ้นถ้าน้ำขึ้นปกติเลยนะฮะ น้ำขึ้นปกติเลยเนี่ยก็จะมีชาวบ้านมาทอดแห นะครับมาทอดแหคือคือพวกปลานะครับ พวกปลาพวกปลาหมึกพวกอะไรพวกนี้มันก็จะมาจับกินปูตัวเล็กๆพวกนี้แหละฮะ คือพูดง่ายๆว่ามันก็จะเป็นแหล่งอนุบาลตรงนี้น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำก็ไม่ลึก คือมันจะเป็นหาดหินยาวลงไปเลยนะครับจนไปถึงนู้นนะฮะตรงประมาณประมาณธงประมาณเรือเขาเนี่ยถึงน้ำน้ำถึงจะลึก แต่ตรงนี้น้ำไม่ลึกครับ สังเกตนะฮะจะเห็นปู นะฮะ ปูเยอะเยอะมากครับไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากเป็นปู ปูที่เขาอยู่ตามโขดหินปูตัวเล็กๆฮะแต่ว่าอันน่าจะเป็น แหล่งอนุบาลเขามากกว่านะครับ น่าจะเป็นแหล่งอนุบาลเขามากกว่านะครับ เนี่ยปูเยอะมีแต่ปูทั้งนั้นนะฮะ ปูพวกนี้โตขึ้นก็น่าจะเป็นอาหารของของคนนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับบนเกาะช้าง อ่ะเดี๋ยวขอลาไปก่อนเพราะว่าน่าจะยาวแล้วนะครับ นี่นะฮะปูเห็นปูนะฮะ สวยครับ สวยธรรมชาติคือเรา เรามองสวยงามแบบธรรมชาตินะ เราอย่าไปมอง เรื่องความสวยสวยงามแบบอ่าเมคขึ้นมาตกแต่งขึ้นมาหรือว่าทำขึ้นมานะ ให้เรามองแบบความสวยงามที่มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติที่สร้างสรรค์เรา นะฮะ ก็มีฝรั่งมาแล้วนะนู่น มานั่งดูทะเล <laughs> นะฮะตรงนี้เขาก็โอเพนนะ ใครจะเข้ามา อ่าดูทะเลดูพระอาทิตย์ตกดินดูอะไรก็เข้ามาได้ นะครับ นะครับ ตรงนี้เขาก็เปิดเปิดโอเพนนะครับ แต่ว่ากลางคืนเขาก็ อ่าไม่อยากให้เข้ามา แต่ว่าถ้าเป็นกลางวันเนี่ย เขาจะปล่อยให้เข้ามาได้เลยนะครับ ปล่อยเข้ามามานั่งชมมาอะไร อ่ามันมีร้านค้านะ แต่ร้านค้าเขาเขาจะไม่เปิดวันวันพระนะครับ วันนี้ก็วันเข้าพรรษานะครับ เอ้ยเมื่อเมื่อคืนเข้าพรรษานะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนเข้าพรรษาแล้วใช่ ก็ วันพระก็คือร้านค้าเนี่ยก็จะเป็นร้าน บาร์เบียร์นะครับ เป็นร้านขายเหล้าขายเบียร์อะไรพวกเนี้ย ก็นั่งชมวิวชมหาดกัน อ่าแต่เขาก็ไม่ไม่ได้เปิดเสียงดังนะครับ ก็มีร้าน มีร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหารมีร้านค้า มีร้านข้าวนะครับ ร้านข้าวร้านอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าจะเป็นอาหารแบบ ตามสั่งหรือว่าซีฟู้ดอะไรพวกนี้นะครับ จะไม่ใช่อาหารแบบอาหารทั่วไปนะฮะ เนี่ยจุดนี้ปูเพียบเลยครับ เดี๋ยวผมอยากให้ดูปูจริงๆ นะฮะปูพวกนี้ก็คืออาหารของ นะฮะเนี่ยนะครับ ปูพวกนี้ก็คืออาหารของสัตว์นะครับ ของปลาที่จะ ช่วงน้ำขึ้น ช่วงน้ำขึ้นเนี่ยพวกปลาพวกกั้งพวก อะไรที่มันกินปูเป็นอาหารนะฮะพวกปลาหมึกตัวเล็ก หมึกสายหมึกหอมหมึกอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะขึ้นขึ้นมากินอาหารนะฮะกินอาหารก็คือปูนี่แหละมากินปูพวกนี้นะครับ สังเกตนะฮะเราเห็นปูนะ เยอะมาก ปูเยอะครับปู ถ้าน้ำขึ้นก็สัตว์อื่นจะเยอะจะเป็นปลานะครับถ้าช่วงน้ำขึ้นมาถึงตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นปลา พวกปลาพวก สัตว์ทะเลต่างๆนะครับแล้วก็จะมีชาวประมงนะครับชาวบ้านนี่แหละเอาแหมาทอดนะครับเอาแหมาทอด สวยครับสวย ก็คือเรามองสวยแบบธรรมชาตินะเรามองธรรมชาติ นะครับ ตรงชะง่อนหินออกมานะตรงนั้นก็คือเป็นอ่าเป็นไข่มุกนะครับเป็นไข่มุกรีสอร์ทนะครับราคาตรงนั้นก็ไม่แพงแต่ว่ามันก็มีหลายราคา มีบ้านเป็นหลังแล้วก็มีห้องแอร์แล้วก็มีห้องธรรมดา อ่าตรงตรงไข่มุกรีสอร์ทนี่ก็เป็น เป็นรีสอร์ทที่ นานนะครับอยู่อยู่กับคู่เกาะช้างมายาวนานนะครับ ทะเลเกาะช้างครับ สวยงามครับ ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันก็คิดถึงอยู่ครับ เพิ่งจะเริ่มลงเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมาถึง ก็เนื่องด้วยก็ปัญหาส่วนตัวนะครับ อ่าเรื่องของรถเรื่องของ อ่าเงินเงินเงินทองทองในการใช้จ่ายนี่แหละ ก็เลยไม่ว่างและอีกอย่างรถก็เสียไม่มีขาไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่มี อ่าขาพาไป <laughs> ไม่มีขาพาเดินไปไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับ ก็ มาเดี๋ยวจะได้ ลาเพื่อนๆไปแล้ว เพราะว่าก็ วิดีโอนี้ก็น่าจะอ่า อี พี นี้ก็จะหลายแล้วครับก็คือ อ่าความยาวมันจะมันจะเยอะไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเบื่อเอานะครับ คอยดู อี พี หน้าครับ อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปเจออะไรนะครับ เดี๋ยวเจออะไรก็จะถ่ายมาครับ เพราะว่า อ่าช่องของเราเนี่ยมันเป็นอ่าช่องของ เรื่องของการพาเที่ยวนะครับ เป็นอ่าผมคือคนขับรถรับจ้างนะครับ แล้วก็มีรถป้ายเหลืองรับจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็น อ่าของตัวเองนะครับ ก็รับจ้างรับจ้างไป ใครอยากไปเที่ยวไหนก็ก็ไปนะครับ ใครอยากไปเที่ยวไหนก็ไปอ่าก็โทรมาปรึกษามาถามได้ว่าเออตรงไหน อ่ามีสถานที่เที่ยวน่าเที่ยวอะไรยังไงไหมกับเบอร์โทรของผมเลยนะฮะ ก็ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ หกนะฮะก็เบอร์นี้ก็สามารถนะครับ ก็สามารถโทรถามได้ว่าอ่ารถว่างไหมหรือว่าอ่า ไอ้จอย อยากไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้มีตรงไหนแนะนำบ้างไหมก็ถามเข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ใน ในภาคตะวันออก หรือว่าใน ในประเทศไทยก็ได้อะแต่ว่าอย่าเพิ่งลงใต้นะเพราะว่าตอนตอนตอนภาคใต้นี่ผมมันไกลผมไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ไป แต่ก็ถามได้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนที่สามารถไปได้นะครับ ก็ตามเบอร์โทรนั้นเลยฮะเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า อ่าหนึ่ง สาม สี่ ห้า สองเอ้ยศูนย์ หก สาม แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เจ็ด เก้านะครับ ก็ตามเบอร์โทรนั้นเลยนะฮะ ก็โอเคครับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อน ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่ความสุขนะครับ ซึ่งผมก็ สุขบ้างทุกข์บ้างนะฮะ <laughs> อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเพราะว่าช่องของเรานี่ก็ ยังมียอดผู้ติดตามน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ชั่วโมงการดูก็ยังน้อยก็เป็นเพราะผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย นะครับ ก็ลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะไม่นิยมนะครับ ก็ก็ขออนุญาตเขาทุกทริปแหละว่า ขออนุญาตครับผมเป็นยูทูบเบอร์ก็อยากจะ ตอนนี้กำลังสร้างช่องยูทูบเบอร์ด้วยการถ่ายทำวิดีโอการนำเที่ยวการพาอย่างเงี้ยการพาไปเที่ยวอย่างเงี้ย ลูกค้าบางคนเขาก็ โอเค happy ก็ก็ให้ถ่ายแต่บางคนเขาก็บอกว่า no อ่าก็ไม่ไม่ถ่ายไม่ทำเขาไม่ไม่ยินยอมแล้วก็ไม่ทำเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะอืม มันเป็นสิทธิ์ของเขาก็ในเมื่อเขาไม่อยากจะลงช่อง YouTube เราก็แน่นอนเราก็ไม่ลงแล้วก็มาถึงสถานที่ต่างๆแล้วก็ถ่ายทำลงแค่นั้นเองนะฮะก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรเยอะ นะฮะก็ ส่วนใหญ่ลูกค้า happy ครับลูกค้า happy เพราะว่า ผมนี่จะไม่ผมจะไม่ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายทำตอนที่ขับรถที่มีที่ให้บริการอยู่ที่มีลูกค้าลูกค้าเขาจะ happy ว่าโอเคมันคำนึงถึงความปลอดภัยในการ driver ขับรถนะฮะก็คำนึงถึงความปลอดภัยลูกค้าก็โอเคนะฮะ โอเคครับยาวไปแล้วครับ สวัสดีครับลาไปก่อน อย่าลืมนะครับช่อง Smile I M I Joy พาเที่ยวนะครับอ่าอยากจะ ไปเที่ยวที่ไหนอยากจะถามอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมจะตอบเข้าไปตอบทุกคลิปเลยนะครับ อ่าก็ รักและคิดถึงทุกคนนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะฮะ บ๊ายบายไปแล้วครับ